ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
เออพวกคุณอคติ กันเองฮะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกเลยที่ผมไปเปลี่ยนเป็นชื่อไอ้ YouTube เลยถ้าโดนแบนนะผมจะส่ง YouTube นี่คนนี้ชื่อคนนี้ครับ มามา
มอต้าลงนะ มอต้าลงโซน
ไม่รู้ดิ
เสียงมอต้าขึ้นแถวแถวสะพานนะสะพานหน้าเมนเขา
โอเคเดี๋ยวผมไปล่า
แล้วครับปฏิบัติการ โซโล่
ถ้าเจอฝากผมปัดได้ไหม
แถวชาลีมีฟานเยอะมากเลย
ใช่ครับใช่ เยอะ
อ๋อมันมันคิดว่าตรงนั้นมันแคปแล้วเว้ยไอ้ธงเราอะเห็นปะจ่ามันยิงใส่อยู่อะชาลีเก่าอะ
ในกินโซนนะนะ
ใช่ใช่ใช่ที่ผมบอกอะ
ไอ้เป็นแอบเล่นเหรอ
ปล่อยให้มันยิงไปยิงล้มนะ
เพิ่งย้ายมา
ไอ้เหี้ยดีกว่าธงเบี่ยงมาเนี่ย
มีรถโลจินะที่ผมเลย
ก็ปกติธงมันเข้านี่
ที่ใครนะที่ใคร
ชาลีชาลี เอ้ยนี่ปืนผมปืนอัดลมหรือปืนของเล่นนี่ MP5 ตายไปสี่ห้าตัวนะครับ
เก็บไว้ก็ยิงบ้าง
ไอ้ซองพูดเรื่องว่าใช้โปรนั่นนี่อะไรเงี้ยก็มันเป็นแผนป่ะ แกล้งพูดแบบไว้แบบนั้นนะ
รถมอต้าบาโวนะรถมอต้า บาโว
ตายไปแปดตัวแล้วที่ผม
เอาวะ เข้ากินโซน
เดี๋ยวเอ็มจีตัวเดียวมันยิงว่า
เอ่อไม่ต้องขับเข้าไปก็ได้นะเอาไปจอดข้างๆในตรงนี้
มาร์กเลยจ้าโอเคข้างแพงใช่ไหม
ใช่ใช่
ตาย เก้าตัวครบ Squad หนึ่งเลยมั้งผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูให้ ได้เลยอีกตัวหนึ่งมาเป็น จี แอล หมดแล้วหมดแล้วสองคนหนึ่งหมดแล้วเพื่อน หมดแล้วหมดแล้ว มี ตรงนู้น
สามจะวางแหบไหม
จ่านี่ธงชนใช่ปะชนดิ
ได้ครับ
สี่แล้วอะ
ที่จริงมันก็ต้องชนแหละอันเนี้ย
แล้วก็ฟูฟูซูอ๋อซื้อจ่าจะไปชนชนทำไอ้ชน
เดินจุ๊บในตึกในเมือง
ชนธงใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค ผมได้หมด
ไผ่ไผ่ลูกน้อง
ผมกำลังผมกำลังกลับไปหาจ่า
ได้ครับได้กำลังหาที่วาง
โอ้ยแบนดี้อยู่หน้าผม
ตั้งแต่ที่สอง
<laughs> ชาลีเป้ฮะ มันหันป้อมปืนไปด้านหลังพอดี
ก๊อปปี้ครับ
กำลังขับลงไปทางชาลี
มักมักจ่ามีนฟ้าเนาะ
อ่าใช่เมื่อกี้เพื่อนตายตรงนี้
ได้ครับได้ได้เดี๋ยว ของลงเลยของลง ไม่ใครโยนรถเหรอ
เฮ้ยมอต้าลงรีบไปกินนี่ เฮ้ยฝ่ายผมโดนยิง นี่เลย
อ๋อเห็นแล้วจ่าเห็นแล้วได้แล้ว
หมอครับหมอครับขอยิ้วหน่อยหมอ คุณหมอขอยิ้วหน่อย เฮฟวี่โหลดลูกได้เลย
ใครจะเอารถไม่ไม่ไม่ โอเคไม่นั่นตาย
เชื่อแล้วต้องจับ
เอาทูที
โตเข้าทางมาร์กนะระวัง ฝั่งมองนะ
ตูทีไปเหยียบแถบผมทำไมเดี๋ยวแม่งมีคนเหยียบแถบผมต่อหน้าต่อตาเลย
เยอะเยอะเยอะ ประชิดผมแล้วเมื่อกี้โอ้โห
ไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นแถบ
เฮ้ยรถมารถมารถมาป้อมเปิดป้อมเปิด
ให้กูเม็ดเดียวเลย เดียว
โอเค
ขึ้นป้อมมาลีหัวแตกนะหนู ตายตายรถป่าละ
เอาวันนั้นเขาสร้างแฮปไว้ข้างบน
หมายพี่หมายขอระยะเบาโบ้หน่อยพี่หมาย
ใครเจออะไรโยนไม้กัน
อยู่ในร่มเอ้ยในทางเดิน
<laughs> ตูที
ใกล้ๆตรงผมตายเลยจ้า
ฝากฝากมาร์คด้วยเป็นรถมอต้า
โหแล้วแฮปสร้างข้างบนเลยเวรกรรม
ธงอะไรวะเนี่ย
ไม่มีแฮปเกิดอยู่ตอนนี้
เขามากำลังหาฮวงจุ้ยอยู่
หาผม
<laughs> หาฮวงจุ้ยอยู่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไป
ไอ้เหี้ยเขามาคุยกับสินแสหรือเปล่าเหี้ยคนนี้เลิกไม่ดีนะ
เขามาย้ายก่อน
ไอ้เหี้ยเขารออยู่คนเดียว ไอ้เหี้ย จัดอะ
ไม่เขา การจะตั้งอะไรครั้งหนึ่งมันต้องใช้
ตายหาแล้วไอ้เหี้ยใครก็ได้ยิงของมัน ไอ้เหี้ยช้าได้เกิน เรื่องแต่ดีนะมันไม่ช้านะ
ในธงโล่งไหมในธงน่าจะไม่มีพานใช่ไหม
อ่าโล่งครับโล่งโล่ง
โอเคเดี๋ยวผมจะเอา
โดนเก็บแล้วเนี่ย นะหางาน
อดแต่เราแป๊บหนึ่งผมไปแคปไอ้ไปทำแคปให้
โอ้ จัดเต็ม
ได้ได้จ้าผมรอได้
นอนนอนคุยกับเขามาไปก่อนแล้วกัน
แต่ผมรอให้
เฮ้ย
ไปฝั่งนี้เลย
รถมันเข้ามาเท่านั้นเว้ย ป้อมปิดใช่ไหม
ป้อมเปิดป้อมเปิด
ไม่ตายนะผมตายโดนแบลลี่ยิง
ป้อมเปิดไอเนี้ยเปิด
ป้อมเปิดไว้
คือระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวผมหามุมยิงให้
ยิงเลยยิงเลยเปิดอ่ะไม่ประมาณ หมดปืนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกระบะแกนลิ่งสอง
เอ้ยไม่โดน พลปืนตายพลปืนตาย
สวยจัดสวยจัด
เอาฝั่งเขาไม่ยึดธงเลย
นั่นน่ะดิเล่นจะเล่นตัดอย่างเดียวเลยหว่าเนี่ย
จ่าโดนจ่าโดน
เตรียมตัวผมกำลังจะโดนแบน
เออจะเกิดจะเกิดแรลลี่
เออโดนแบนไปโดนแบน
อ๋อรอรอถอยเข้าไปแคปตรงก่อน
เล็บหน้าอเมริกาโดนแบน
ไม่
เอาเหี้ยมันยิงรถตีเรา
มาตามล่ามอต้า
โอเค
มันยิงไม่เข้าปืนนั้นยิงไม่เข้าไม่ต้องกลัว
เข้าโดนรถตีอ่ะเข้าปะเข้าดิ
ไม่เข้าไม่เข้าปืนใน เอ็ม เค กระสุนมันยิงยิงได้แต่คนฮะ
อ่าโอเค
ต้องเปิดมาแล้ว
ใจ
ผมไปรอบนปืนได้สักครู่ผมมาละ ไอ้ยิงเข้าอ่ะ
บอกเลยเอ้ยผมว่าอยู่มันเข้านะเพราะผมได้ผมจะเอาไอ้สี่สิบมิลเนี่ยไปยิงอยู่
คนปืนตายคนปืนตาย
โอ้ยเหี้ย ช่วยด้วย
เอ้าทำไมคุณโดนอ่ะ
รถมันรถมันอยู่ไหนรถมันอยู่ไหน
อยู่บาโวเป๊ะเลยครับชาลีชาลี
ชาลีมาดิชาลีมา
รถเปล่ารถเปล่า
เอ๊ะจะทำอะไรบอกมันเกรงใจ sniper ด้วยผมยังไม่ได้ยิงใครเลย
ผมยิงมันมันหันมายิงคุณ
เออให้มันหามาเจอผมก่อนมันซัดเลยปั้งลูกหนึ่ง มันก็ดาว
เฮ้ยหมอทำหน้าที่หน่อยหมอ
รถโคตรแข็งโดนไปขนาดนั้นแท็กยังไม่ขาด
หมอมาแล้ว หมอขอยาที่แรงที่สุดเลย
เฮ้ยมันต้องโดนของผม
โดนอะไรโดนหำมาดิ
ไอ้เฮียไรเดอร์อันนี้ใจรถโคตรคุ้มเลยผมมอเตอร์ไซค์
คืออะไรวะ
เดี๋ยวคุมโซนมุม
อ่ะเดี๋ยวผมเอาจุดห้าสดให้เลย
mark หน่อยนะจะเอาไปตั้งระเบิด
มาร์คแมนระวังระเบิดผมนะเดินดูดีๆด้วย
ประตูมาประตูมา
mark เลย mark เลยตรงไหนไลน์วิ่งน่ามาจากทางนั่นแหละช่องชาลีบาโบเลย
มาร์คแมนยิงยิงตามสบายเลยเดี๋ยวผม cover ข้างล่างให้ ขวาใกล้ขวาใกล้
โอ้โหขึ้นมาจ้าเอ๋กันเลย
เรียบร้อยมาร์คแมนล่วงไปแล้ว
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้ไอ้นี่มันมา
อยู่บนบ้านผมเลย
รถไอ้ mark อะ
โอเคบ้านคุณเลยใช่ไหม
mark สิบเก้าอะ
ชั้นไหนชั้นไหนมาร์คแมน
เลี้ยวขวามามัน มันอยู่บ้านข้างๆอยู่ชั้นเดียวกันนี่แหละ
โดนผมโดนผมโดนผม
มันตายมันตาย
ไอเราก็มองไกลมันนอนอยู่ใต้ <laughs> คิ้วนอนอยู่ ได้ยินเสียงรถศัตรูวะ
ใช่ เหมือนแบตลี่เลยมั้งข้างในธงอะ หรือว่ารถรถแท็กธรรมดาผมไม่แน่ใจว่ะ
เครื่องอะไรพี่
โลจิโลจิตัวผม
market เหรอ
mark สี่ mark สี่เป็น logi อะ
ขอบคุณครับ
แอบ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 
บนมาอีกมันมาอีก
ใช่ใช่ใช่โลจิ
ข้างหลัง
ลงไปเคลียร์
โลจิโลจิ
ที่เดิมมันมาแล้วนะ
สับสับสับ
เพราะว่าแบต ไม่ได้กลางธงอ่ะ
เอ้ยรถแท็กกันมา ป้อมเปิด
มา แท็กใหญ่เหรอ
mark mark ไอ้เก้าเก้าลูกสี่สิบเมตร
คนยิงตายคนยิงตายคนยิงตาย
ตายสองตายสอง
เอาแก๊สลิงรูด
ใช่ใช่
ตัวที่ยิงผม
เข้าแล้ว
ยิงได้เลยนะ แล้วก็ใครจะออกมาเล่นข้างนอกก็ออกมาได้
ตรงนี้ตายสาม ตายสี่ ช่วยด้วย
เฮ้ยบอกรถบริการรถบริการไม่ต้องไปยิงรถแท็กมันนะยิงไม่เข้า
ใครเอารถไปดิฟวะเปาคอน
แฮปแฮป ไอเรดิโอบาโวเรดิโอบาโว
เปาคอนเบรกแป๊บนึง ยิงไม่ตายยิงไม่ตายปืนผมยิงไม่ตายเปาคอนหนีไปเลย
ไอคอนยิงไว้ให้ไหมหน่อย
mark สี่เป็น HAB mark สี่เป็น HAB confirm
ที่ผมตายห้าแล้วตายห้าแล้วที่ผม
อยู่นี่อยู่นี่
บาโว
รับทราบรับทราบ
mark สี่เป็น
เอายาขอหน่อยเรดิโอบาโว
HAB นะใครใครดันเข้ามาได้ดันเลย
เออเดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อน
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
เฮ้ยแท็กบอกแท็กมันอย่าวันแมนดิแน่จริงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เขาขับขึ้นมาปืนเลยสัตว์
ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว
อ๋อ
เอาแมนแมนเราแมนแมนเราก่อนแมนเรา
บาโวมี ชาลีมีชาลีมี
จะรีมีอะไร
มีอินฟานครับเนียนอยู่เนียนอยู่
รถมันเหรอ
บาบาโว
อ่า sniper กับตัวจำหาหน่อย
อ๋อดาวแล้วเนี่ยดาวแล้วดาวแล้ว
อินอินฟานที่วิ่งออกมาจากตรงบาโวกัน
โอ้ชิบหายใครก็ได้
โอ้ยแบลลี่
แบลลี่
ของหนึ่งครับของหนึ่ง
MP5 ยิงมันวาระยะใกล้
จ่าจ่าแบลลี่อยู่หน้าจ่าสอนก่อน จะวางรถใครขับวะไม่ใช่นี่หว่า
แต่กระสุนหมดไวไปนิดนึง
รถเรารถเราเรามาแอบก่อนแบลลี่มา
หมอหมอมาหาหน่อยหมอไม่ได้
สี่เป็นเรดิโอครับ อยู่ชั้นสอง
นี่ตอนนี้ข้างหลังมึงตอนนี้ ยิงไม่ทัน
ฮะ
นี่ นี่ตอนนี้ข้างหลังมึงตอนนี้ ยิงไม่ทัน
ฮะ ตายตาย thank you หนุ่ม
ไป
Nice.
ไปไป
โอเคโอเค
อะไรงงเลย
ยิงวิ่งใหญ่ยิงไม่ทันขึ้นลำอยู่
อะไรอะไร thank you ข้อมูลดีข้อมูลดี
โลจิมันจอดอยู่นี่แหละ
ธงเปล่านะธงเหมือนจะว่างแต่อาจจะมีคนสองคน
มีอะไรอ่ะ ว้าตาย
เฮ้ยแฮปแฮปแฮปอยู่ชาลีเป๊ะแฮปอยู่ชาลีเป๊ะ
ไอ้ตัวหน้าสูงก็เปิดมา
ตรงบาโวนี่มีเรดิโอจริงๆ
แฮปชาลีแฮปชาลีพูดพูด
พี่แบ็คแบ็คบอก
โอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ทัน
พี่แบ็คจะวาง
ไปรถมา
เอ้ยมันขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันเอารถจอดแล้วมันปีนขึ้นเหรออ๋อนี่เจอแล้ว ผมขึ้นเรดิโอเลยนะ
พูดเลยครับพูดเลย
คุณเรดิโอเร็วผมค้ำแฮปอยู่พ่อหนุ่ม
mark สี่แบตรี่มานะ
เอ้ยตรงหน้าผมเต็มเลยมาร์คบาโบวะมาร์คชีมาร์คบาโบวะ
ชาลีชาลี
เรดิโอลงขั้นหนึ่งเมื่อไหร่บอกผมนะผมจะได้ดี
เยอะจัดไม่ไหว
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเขาเดิน
คนละคนละฟากคนละฟากซองดูฮีอยู่ไกลเกิน
ว้า อ่ะมักจ่ามักจ่าแม่งเพียบเลย
ช่วยจ่าได้นะผมค้ำแฮบอยู่
พี่แบ๊กพี่แบ๊กเดี๋ยวผมมารับเดิน
เอ็ดพีดี
ยังไม่เด็กวิ่งหนีอ่ะเอ้ย
เขาอ้อมเขาอ้อมเขาไม่หนี
ไม่ทุกคน
โอเค
เรียบร้อยกิฟเธอ
ไม่ <laughs> ก็อยู่คนเดียว
เป็นการแรลลี่
รีบนะรีบนะผมค้ำแฮบอยู่
เดี๋ยวผมมารับพี่แบ๊กหรือพี่แบ๊กจะวิ่งไปก็ได้
เดี๋ยวผมวิ่งไปก่อน
แบลลี่มากินโซน
แบลลี่มาสี่อะกำลังจอดอยู่
ทางกินโซนแบลลี่มา
แบลลี่อยู่นี่
แล้วมันเกิดแรลลี่
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อนเวลายังไม่ครบ
เอ็มทูมันยิงยิงทะลุไอ้นี้ด้วยเหรอครับ
มันดีเลย
จะรู้อะไรมัน
ยิงทะลุแฮบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พอเวลาหมดแล้วมันไม่เกิดให้มันดีเลยอ่ะ
กดกด
อ๋อรอบต่อไปรอ
มันดีเลย
แคปอะไรแคปใหญ่แคปกลาง
รอบต่อไปกด confirm
อ๋อแบลลี่มันเหลือคนเดียวเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แทงมันมาเสริมไปเลย
จ่าเรดิโอนี้ผมถอนเลยนะ
อันไหนเอ่ยตรงนั้นเหรอ
มีคนด้วยมีคนด้วย
แบลลี่ยาวแบลลี่ยาวจะเต็มแล้ว พี่เมย์ตีของหน่อย
เฮฟวี่ตายสองที่ผม
มัมมัม ชิบหายละ มาชุบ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 
ไม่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 
น่ะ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 พี่โยนเกมไง
กันไว้ก่อนได้ไหมกันไว้ก่อนได้ไหม
แล้วทำไมไม่เล่นหมอแล้วทำไมไม่เล่นหมอ
หมอเต็ม น่ะดูเต็มหมอ
ขึ้นแถบข้างหน้าไปแล้วอะ
ชุบหน่อยครับจะรอ
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปแป๊บ
เอ้ย เอบาอยู่หน้าผมผมทำอะไรไม่ได้เลย
มาให้ผมสักอันเลย
เพื่อนกำลังเกิดอ่ะเพื่อนกำลังเกิดอ่ะไว้ก่อนนะ
อ่าแล้วกูวางแผนนี้กูลงไง
ไอ้เป็นรถไฟอยู่ดีว่ะไอ้รถห้าสิบแถว
แทงมันยังไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยได้อยู่สไปเดอร์
ไอ้บาต้อง
เขารู้แล้ว
แมน
จัดการอ่ะ
เขารู้แล้ว
เดี๋ยววางไอ้ไม้ดีกว่าแม่งมาบ่อยเลย
ถ้าถ้ารุ่นไม่แตกเดี๋ยวก็เก็บศพเอา
ข้างหน้าแฮปตอนนี้เราไปดูแฮปมันดีกว่า
รถมันยังอยู่ป่ะปะต้น
อยู่แท้ยังอยู่ประมาณ
ก็จะอะไรครับ
เฮ้ยหายแล้วเลิกข้ามมาเข้าแท็กว่ะ
รถอะไรรถอะไร
น่าจะแท็ก รถต้องเกิด
It's okay It's okay
ไปไปหาที่บุกอื่นไปเพื่อน
เฮ้ยเราขี่เข้าไปเลยบุกตลาด
บุกตลาด หน้ามีนะ
ไอ้เหี้ย
หน้ามีข้างหน้ามีซ้ายมือ
หนีอะไรอีกแล้ว
เอ้ยนอนข้างศพจ่าเลย นอนนอนข้างศพ Squad สามเลย
เฮ้ยนอนคู่กันเลยนอนเป็นหมกถุยกันเลยเนี่ย
ไอ้ผมนึกว่าศพจ่าขยับได้เมื่อกี้
ได้ยังได้ยังได้ยัง
บาโว โอด้วยนะ
ใช่เหรอ
โดนไหมจ่า
ข้างหน้าขวามือขวามือ
ไม่ไม่ ก็ กำลัง ข่าวของโออยู่กับบาโวอยู่ เดี๋ยวอยู่ที่เรา
ดาวแล้วดาวแล้ว
แม่งแตกเตะ